สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมากินบักม่วงแล้วก็จะมาชี้แจงเรื่องถ่ายคลิปนำนะคะวันนี้เราก็มากินเป็นบักม่วงดองนะคะ ไปเอามาจากเฮือนหมูเนาะนี่เรามาเริ่มกินกันต่อเลย นี่เหลือแค่นี้แหละค่ะ แจ่วกะแอบเข้มไปนิดนึงด้วยค่ะ เข้ม หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่บ่ได้โพสต์คลิปพากย์เสียง คลิปนู่นคลิปนี้มามากนะคะ หลังจากนี้น้องทับทิมนะคะจะ มาเฮ็ดคลิป ตามปกติ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างตามปกติพากย์คลิปอีหยังอยากให้กินอีหยังนู่นนี่นั่นนะคะ ขอมาได้ เฮ็ดคลิปปกติเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบว่ากะดีขึ้น เนาะ อาจจะเฮ็ดคลิปปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมากินกันต่อเลยดีกว่าขอลงคอก่อนเพราะว่าเค็ม โอ๊ย
ยูโรอาจจะเป็นคิวเนาะ แบบกะ
แน่มาอีกแล้วติ
เอ้าเอ้า ถ้ากินวันเนี่ย กินน้ำแดงกินน้ำแดงกินน้ำแดง
มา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 
กินน้ำแดง
เค็ม เขาจะบบอกหมูนะคะว่ามันเค็ม แซ่บแซ่บ แจ่วยั่วๆเลย
เข้ม
เค็มยุบหาย
เข้มเลยวะ
เค็มว่ะ มันนี้ซุ่มนี่ก็มาอีกแล้วนะคะ
มา
เหมือนกี่อะ พวกนี้จิ้มไปแบบร้ายแห้ง ถ้าบไดบอกนะคะว่ามันเค็มนะคะ สำหรับมือนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ มือนี้ก็น้องทับทิมกับขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย